ก็สวัสดีนะครับผมคนเดิมนะครับคนที่เป็นเหยื่อ วี ทู เค นะครับ วันนี้ก็มี เรื่องราวนะครับ ในสิ่งที่ จะต้องตื่นรู้กันให้ทั่วถึงกับคนที่เป็นเหยื่อ นะครับ Mind Control Satellite นะครับการถูกติดตามตัวด้วยระบบดาวเทียมนะเป็นฟังก์ชันแบบว่า ปั่นประสาท มันไม่สามารถทำอะไรได้นะตั้งแต่ มันเชื่อมต่อเราแหละนะครับ ทีนี้ ในวิธีการของมันเนี่ยก็จะต้องมีรูปแบบ มันไม่ได้ฉลาดหรอกมันทำตามบางอย่างที่มันถูก สอนมาหรือว่าเป็นความเข้าใจเป็นเนื้อหา ว่าจะต้องทำยังไงให้เหยื่อหลงกลให้เหยื่อติดกับเพราะนั้น คลิปนี้เป็น อี พี ที่ยี่สิบสาม เราจะมาตื่นรู้กันในเรื่องของว่าทำไม วี ทู เค เนี่ย มันสั่งการให้บังคับด้วยความคิดเราเนี่ยไม่ได้ เลยต้องปลอมตัวนะ เลยต้องปลอมตัวเข้ามาเพื่อจะหวังจะเป็นเรา อันนี้ผมพูดไปไปบ่อยมากเลยประโยคนี้ บางคนไม่เข้าใจว่าไอ้ การถูกสะกดจิตการถูกทำให้อยู่ในเรียกว่าทำไมถึงเรียกว่า control มันพยายามใช้ความคิดนะครับสาร เหตุการณ์ของเราแต่งเรื่องขึ้นมาบ้างเหตุการณ์ของเราบ้างเรื่องชีวิตของเราบ้าง มันเอาพวกเนี้ย มาเหมือนมา modify นะ แล้วก็ทำให้ วิธีความคิด เนี่ยปรับเปลี่ยนให้เราเนี่ยอยู่ภายใต้ใน ในการที่จะเรียกว่าครอบนำ นะมันถึงเรียกว่าเครื่องเอ่อบาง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 คนแต่บางคนเนี่ยเขาก็เรียกกันว่า ควบคุมควบคุมความคิดควบคุมสมอง control มันเรียกว่าคำว่า control แต่ไอ้คำว่า control เนี่ยไม่มีจริง นะครับไม่มีจริงผมเอากล้าเอาหัวรับประกันเลยเพราะฉะนั้น ทำไมมันถึงไม่มันไม่ไม่คำว่า control ไม่มีจริงมันเป็นกุศโลบายที่เป็นจิตวิทยาในการที่จะบอก สื่อโฆษณาชวนเชื่อให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสามารถทำได้ไอ้และไอ้การสามารถทำได้ของมัน ซึ่งจะต้องมีการอธิบายเป็นมายากลที่เป็นเนื้อหาในการให้เราเดี๋ยวติดกับว่าเอ้ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะ มันก็จะหาวิธีการ นะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะเอาตัวมัน เป็นต้นแบบ ผมบอกเลยมันจะเอาตัวมันเนี่ยเข้ามาแทนที่เรา นะโดยจะให้เราเนี่ยจดจำอะไร กันแหละคือเหมือนเหมือนกันเรียกกันเลยเรียกเหมือนอย่างเดียวเลยก็คือการถูกสะกดจิตนั่นแหละ มันจะใช้วิธีการนี้นะครับ มันจะเอาตัวมันเข้ามาแทนที่ตัวเราโดยจะให้เราเนี่ยจดจำความรู้สึกนึกคิด ของตัวอีกคนหนึ่งที่เข้ามาเชื่อมต่อแบบลับๆนะ เพื่อปลูกฝัง แต่มีเวลา ในช่วงเวลาเนี้ย วี ทู เค จะ ออกกลอุบายทางความคิดเป็นต้นแบบฉบับทางความคิดทางความรู้สึก ความต้องการความอยาก ทุกอย่าง นะ ใช้ชีวิตของเหยื่อนะครับในการที่จะทำให้ เรื่องราวต่างๆมากมายเนี่ย สอดคล้องกับการโกหกกับการลวง นะเป็นมายากลทางความคิดนั่นเอง ใช้เหตุการณ์ของเราแล้วก็มีบทพูดแบบบทพูดของมันก็คือจิตวิทยา หรือเขาเรียกว่าสะกดจิตนั่นแหละนะครับที่ทุกคนเจอกันทุกวันน่ะ พวกนี้ไม่เคยพูดเรื่องจริง ไม่เคยพูดเรื่องจริง ไม่เคยพูดเรื่องจริงต้องสรรหา คำโกหก วิธีการอยู่ที่ว่าไอ้โฆษณาชวนเชื่อว่าสิ่งที่จะมันจะเกิดเนี่ยมันสามารถทำได้นะ เป็นการอุปโลกหรือว่าหยิบยกขึ้นมา มาตั้งเอาไว้ เป็นกุศโลบาย ให้เราเนี่ย เข้าไปถึงประเด็นนั้นก่อน เห็นประเด็นนี้ก่อนได้ยินประเด็นนี้ก่อนได้ยิน หรือว่าเป็นเรื่องราวต่างๆมันก็จะหยิบมากูทำให้เขาเป็นไอ้คำโกหกอ่ะมันโกหกเยอะเกินผมจะบอกให้ทุกคนรู้ กูทำให้เป็นอย่างนั้นได้กูมันจะอ้างตัว อวด <coughs> อวดคุณวิเศษว่าตัวมันเนี่ย ทำได้ทุกอย่างเลย เออเข้าสิงเราแล้วก็เขาเรียกเป็นภาษาของจิตวิทยาเล่นมายากล ทีนี้ ไอ้วิธีการจับเนี่ย ไอ้วิธีการที่เราจะต้องรู้ทันมันหรือว่าตื่นรู้กับสิ่งที่มันจะทำเนี่ยหมายความว่า เฮ้ยถ้ามึงทำอย่างนั้นได้จริงๆเนี่ย ทำไมวะ เออ ไหน ทำให้รถแบบชนกันให้ดูหน่อยแบบตู้มเลย แต่ทำไม เวลาเราไปเจออุบัติเหตุไปเจอเหตุการณ์ที่เขาเรียกว่าไม่คาดฝันเขาเรียกว่าเป็นเหตุการณ์ที่ ที่เราเราไม่รู้มาก่อน สิ่งเหล่านี้ วี ทู เค จะหยิบยกขึ้นมาแอบอ้างว่ามันเป็นคนทำนะ แม้กระทั่งเรื่องส่วนตัวของเราเรื่องในบ้าน กูทำให้มึงกินข้าวอ่าอันนี้เป็นวงจรของในเรื่องของชีวิตประจำวัน เราแต่เราลืมตาหรือว่าหรือเอาไม่ต้องลืมตา หรือแค่รู้สึกตัว วี ทู เค เนี่ย ก็เริ่มขบวนการทันที วงจรเขาเรียกว่า ปฐมบทในชีวิตประจำวันของทุกคนตื่นมาทำนู่นทำนี่ผมก็เคยอธิบายไปแล้วเรื่องนี้ว่า มันก็จะบอกว่ากูทำให้มึงไปแปรงฟัน แล้วชีวิตประจำวันของแต่ละคนที่ตื่นมาเราทำอะไรบ้าง แปรงฟัน กินกาแฟ กินข้าว หรือจะกินเหล้าก็ได้ ทุกการกระทำ วี ทู เค จะต้องพูดเห็นไหม ทำไมมันถึงต้องพูด มันพยายามสะกดจิตว่าสิ่งนั้นมันเป็นผู้อยู่เบื้องหลังแห่งการกระทำเพราะฉะนั้น มันเริ่มตั้งแต่เราตื่นนอน เราปวดท้องขี้เราปวดท้องเยี่ยวเรามีภารกิจส่วนตัวในตอนที่เราตื่นนอนเป็นกิจกรรม มัน จะหยิบยก โดยที่ เห็นความคิดในการจะทำของเรา ในสิ่งต่างๆแล้ว ก็เอามาพูดนี่คือมายากล อันนี้ง่าย อันนี้มองแบบมองง่ายๆนะ ถ้าเราขี้เกียจอาบน้ำมันก็จะบอกว่า กูทำให้มึงไม่อาบน้ำกูทำให้มึงสกปรก เรากินข้าว มันก็จะบอกว่ากูเป็นคนทำให้มึงกินข้าวแต่ก่อนที่มันจะพูดประโยคพวกนี้ มันจะต้องคุยกับตัวมันเองจะต้องปลอมเสียง บทสนทนาที่เราได้ยิน ในทุกเหตุการณ์ของชีวิตเรา นั่นหมายความว่ามันดูมันก็ต้องมันเชื่อมต่อเราอยู่ สิ่งที่จะปรากฏคืออะไรคือคำโกหกล้วนๆคือการโฆษณาชวนเชื่อล้วนๆเลย ทุกทุกเหตุการณ์ของเรา เป็นการโฆษณาชวนเชื่อว่ามันเป็น กูบังคับความคิดมึงให้ทำอย่างนั้นกูบังคับพูดถึงความอยากมันก็บอกว่ามันความความอยาก แต่ทีเนี้ย วิธีการพวกเนี้ย นะ มันจะต้องเอาตัวมันเข้ามาแทนที่ในทุกๆเรื่องกับกิจกรรมของเราเพื่อให้ ชัดเจน กับสิ่งที่จะเกิด เหตุการณ์เนี่ยมันเคยเกิดขึ้นไปแล้ว เราไปทำงานเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบทำซ้ำๆเราทำอะไรเป็นกิจกรรมของเราเป็นวงจรของเราเป็นชีวิตของเราพวกนี้ก็จะหยิบยกเพราะนั้น มันพยายามถ้าเวลาว่างเมื่อไหร่เราอยู่คนเดียวหรือว่าแยกตัวออกจากสังคม วี ทู เค เนี่ยก็จะมีบทพูดว่า กูให้มึงทำอย่างนั้นกูให้มึงทำอย่างนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะ มันเป็นการดำเนินชีวิตของเราแต่มันบอกว่ามันให้มันให้เราทำพูดว่ามันให้เราทำบ้างปล่อยให้มันกินข้าวบ้าง ไอ้คำว่าเฮ้ยปล่อยให้มันสงสารมันปล่อยให้มันกินข้าวนั่นแหละมันมันจะหาวิธีมันจะหาช่องว่างในการที่ให้ให้ตัวมันเนี่ย ไปทำภารกิจส่วนตัวของมันบ้าง อืม จะไปกิน จะไปขี้จะไปเยี่ยวไม่มีใครหรอกมันนั่งอยู่กับเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง ที่สามารถทำได้พวกนี้พวกนี้มันเป็นพวก เดนเดนนรกเดนสังคมนะคือไปทำงานไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับชีวิตของเรา จะกินก็ต้องแอบกินจะนอนก็ต้องแอบนอน ทุกอย่างในกิจวัตรประจำวันของมันเหมือนแล้วเป็นสิ่งที่น่ารำคาญอ่ะ ถ้าถามว่าใครเป็นปรสิตกันแน่ระหว่างมันมันต้องมาพูดดู เราเนี่ยเหมือนเป็นเจ้าชีวิตมันเพราะ มันเราไปได้ทุกที่แต่ วี ทู เค ไปไหนไม่ได้ ต้องอยู่กับเครื่องมืออุปกรณ์ส่งเสียงด้วยความถี่ ต้องพูดอย่างนั้นอย่างนี้ เวลากินเรา กับเวลากินมันตรงกันไหมไม่ตรง มันถึงต้องใช้วิธีการเรียกว่าจิตวิทยา โฆษณาชวนเชื่อเป็นกุศลเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นคำชวนเชื่อ ทุกครั้งที่บอกสงสารมันว่าปล่อยให้มันทำทุกครั้งอย่านะครับผมบอกเลยนั่นคือมันกำลังจะไปทำอะไรแล้ว จะไปขี้จะไปเยี่ยเราถึงได้ไม่รู้เวลากินเวลานอนเวลา ใช้ชีวิตใน แต่ละวันของมัน มันขายฝัน มันโฆษณาชวนเชื่อให้เราเข้าใจว่ามันเนี่ยนั่งกับเราได้ยี่สิบสี่ชั่วโมง โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย ความเป็นจริงคืออะไร ความเป็นจริงคือมึงต้องกิน มึงต้องอาบน้ำมึงต้องมีเรื่องราวส่วนตัวของมึง เพราะฉะนั้น อ่า เหมือนกับว่า เหมือนเป็นพวกนักจัดรายการใช่ไหมครับจะมีช่วงเวลาของมันแต่ถามว่าเรารู้ไหมเราไม่รู้ไงพอเราไม่ได้สนใจมันพยายามจูงความสนใจให้ไป หมกมุ่นกับประเด็นนั้นประเด็นนี้จะถามว่ามันมีเวรเป็นทีมงานมีไม่จริง มันไม่สามารถออกไปไหนได้ ระวังตัวสุดๆอืม ไม่แล้วก็ไม่กล้าอยู่ใกล้เหยื่อด้วยไม่กล้าอยู่ไม่ไม่แต่ว่าต้องโกหกว่าอยู่ข้างบ้านเหยื่อบ้าง ไปไหนก็ตามทุกที่ไม่จริงนะครับมันใช้ มันเป็นกลยุทธ์ในการที่จะหลอก เขียนเสือให้วัวกลัว อยู่ตลอดเวลา โฆษณาชวนเชื่อในสิ่งที่ เพิ่งจะเกิดเสร็จ เหตุการณ์ที่มันอยู่กับเรา นะเหตุการณ์ที่มันอยู่กับเรา มันหยิบยก ไปพูดได้หมดเลย ว่ามันเป็นคนเริ่มจากคำว่า เป็นคนทำ คำอธิบาย ของการโกหกก็จะเริ่มทำงาน แล้วก็เป็นการโฆษณาชวนเชื่อไปในตัวนะเหยื่อจะเชื่อไม่เชื่อไม่รู้ถ้าเหยื่อไม่เชื่อถ้าเหยื่อไม่รู้สึกมันมีให้มันรู้สึกแทนเพราะฉะนั้นมันเหมือนตัวมันเนี่ย ฝึกในด้านลบเราอยู่แบบธรรมดาเราอยู่แบบปกติแต่พวกเนี้ย จะต้องใช้มันผมถึงบอกไงคลิปเนี้ยที่ ผมต้องทำคลิปเพราะว่า